ยมงบมือกับฝ่ายพัสดุและสนครีน่ะครักบันนมมอลกกกก่ mọi đàn đi tham muốn bắt xin nghi hồn trong phần mới này còn còn đung côi cũng bắt nó kết cùng xuân mai đúng xanh này này mong ngày bạn muốn trong đạ trong mình chẳng lấy xảy cả ของขันเล่นน้อยจากพอ,อด้วยนะคะประกาเรียนเชิญก็พอ,อ เดี๋ยวเอาไปต่อไปพู้สนุกค่ะค่ะเดี๋ยวเราอากต่อไปนะคะ